สวัสดีครับพี่น้องผมนกเขาใหญ่สายคลองมาทักทายวันจันทร์นะครับผมวันนี้ก็เอานกมาหัดที่เขาครับ จะมีปลาหน่อยๆอยู่นี่ครับแต่ก่อนผมก็มาเล่นแต่นี่ครับ ข้างหลังผมในหมู่บ้านมีสามคุกครับผม นี่ที่แรกผมว่าเป็นนกปลาขันผมเหลียวหาช่องมึง นกตัวคือกันครับ ให้มันของทีมงานนี่แหละมึงเห็นสาวแล้ว เห็นพันเนียดของผมจักเลยว่าเป็นของทีมงานเคอาของซี ครับ นี่ครับ ผมมันออกไปหาแล้วหรอกผมนั่งฟังกัน นกผมใส่ทางนี้ อยู่ข้างหลังข้างหลังกองเลย โอ้แล้วเอาดีเถอะวะ เอาตัวใดออกมาเนาะมันนี่เนาะแล้วมันเห็นผมหรอก พี่น้องยังไงเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งอีกทีครับ เออนั่นแหละตัวนั้นแหละนึกว่าเอ้านึกว่านกป่าที่แล้วนกเจ้านี่หว่า มองก็นั่งอยู่ในป่าไง นี่ครับมาอีกแล้ว มาแบบ แรกผมว่าจะย่องไปใส่แล้วนกป่าไหนเชียงใหญ่ยัง <laughs> ลองดูโอ้ย
มันขันด้วยนะ
ขันอยู่กำลังเข้ากันนี่ใช่เอามากี่ตอนนะ
ขันใช่ไหม สอง
อ๋อเดี๋ยวดูให้ดูเนี่ย ว่าอยู่
ขันใช่ไหมมันขันใช่ไหม
ขันอยู่
โอเคโอเค มันนิ่งๆอย่างมองไป
ไม่ที่แรกนั่นอยู่เถียงกันกับนกป่าอยู่นะนกป่าไม่สู้ ตัวนึงใส่ไว้นะใส่ข้างในเหรอ อ๋อ ทีมงานครับนกกำลังเข่าเล้ากันครับ ครับผม นกไม้ครับจับผมจับเขาพะเนียดเลยพี่น้อง ตัว ตัวจับเข้าพะเนียดเลยครับ นี่ครับ มันมาสองสามตัวพี่น้องข้างบน จักนี่ มาน้ำตัวเสียงกันจักสิแมนบ่แมน ผมมาค้าลุ่นน้ำนกทีมงานน้ำ ที่นี่ในป่าพุ่น ต้องเบิ่งคลิปครับ นี่ครับผม จอนแสงนะ นี่พี่น้อง มาขึ้นนก มาขึ้นนกแม่เขาเถอะบัดนี้ มาตูด ตะเขียบตูดตะเขียบมาห่างแต่พี่น้อง แต่แข็งอยู่ ตูดตะเขียบมาแข็งอยู่ เดี๋ยวลงมาอีกที่ที่พี่น้องคู มันคูปันไดเพราะมันมีเขามาสองสามตัวอยู่เส้นบนผมบ่ได้เบิ่ง ขาสั่นดีได้พี่น้อง แต่อุ้ม แต่นิ้วอุ้มตีนบ่ บ่นั่นปานใด อ่ะครับได้ละแต้มหนึ่งแต้มที่สี่ครับของนกไม้ ผมก็ติดตั้งชื่อว่าเพชรลำเพลินนะครับอ่ะคลิปนี้ผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมเลยครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลอง สวัสดีครับสวัสดีครับ ปากสันดีครับปากสันดี